สวัสดีครับตอนนี้คุณก็อยู่ในช่อง Chester Channel นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับตัว Tachi Jungle นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะออกมาเป็นขวานให้ตัวของดาบนะ จะเป็น build แบบว่ากึ่งแทงนะ ไม่ใช่ damage ล้วนเหมือนคราวที่แล้วละสำหรับใครที่อยากดูคลิปทาชิ damage ล้วนนะครับ ก็กดที่ตัว i ด้านบนขวาได้เลยนะครับ ผมแปะไว้ให้แล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นสายกึ่งแทงกันนะครับ เวลาเราฟาร์มเนี่ยเราควรจะเริ่มจากฝั่งตรงข้ามจากมังกรเล็กนะ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยครับ ก็ช่วงนี้ก็มีคนดูคลิปผมเยอะมากนะ แต่ว่ายอดกด sub นี่น้อยหน่อย ก็อยากจะฝากให้ทุกคนอย่าลืมกด sub กันด้วยนะครับ เราก็เริ่มไปที่ red ก่อนนะ ตีไหมเราค่อนข้างจะฟาร์มช้าหน่อยนะ ถ้าเราเล่นเป็นตัวของทาชิ เดี๋ยวเราให้อาญามาช่วยฟาร์มนะ เพื่อช่วยเร่งให้เราฟาร์มได้เร็วขึ้น อันนี้เหมือนเขาอาจจะเข้า blue แล้วนะนะ เพื่อเราโดนไล่ออกมา แต่ไม่เป็นไรนะ เราก็เก็บ creep ของเราไปก่อนนะ ไม่ต้องรีบครับ นี่ผมแวะมาเก็บ wave กลางนะ เพราะว่าผมเดินมาพอดีนะ เนี่ยเราก็เก็บไปละ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บ buff blue นะ นี่ซาต้ามาช่วยฟาร์มไปนะ ผมถ้าซาต้าไม่ช่วยนี่ได้จะฟาร์มนานๆนะ ผมเก็บตัวเล็กก่อนละนี่ผมไม่รีบนะ ไม่รีบไปมังกรเล็กนะ ผมยังสู้ไม่ไหวนะ โอ้เพื่อนเราโดนนะ โอ้เรียบร้อยฮะ เพื่อนเราตายแล้ว อย่างนี้เราไม่น่าได้มังกรเล็กนะ นี่ก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะ ไม่ต้องรีบ โอเคฮะไปเจอกลับไปแล้ว wave กลางนะ จะรวยๆนะ แต่ว่า patch นี้ป่านี่เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจนเลยนะ จนกว่า patch ที่แล้วเยอะเลยเฮ้ยโอเมน โอ้โหโอเมนเฮ้ยโอเมนดึงเพื่อนเราอย่างนี้ต้องช่วยเพื่อนนะ skill หนึ่งไหมฮะ skill สองไปขัดด้านเดียวตีแล้วครบแตกละ กดชาร์จสวนไปหนึ่งทีฮะยังไงฮะตีนะโอ้โหยังไกลฮะโดนสามตัวเจ็บมากยังไงฮะตีตีสวนไปฮะ ulti หลบ ulti อ้อยครับลงมาพันอีกทีนึงครับโอ้โหหายฮะ โอ้แรงมากนะ อันนี้ผมเก็บ ulti ไว้ใช้ในจังหวะสำคัญนะ เนี่ยถ้าเราเล่นทาชิแล้วควรจะเก็บไว้ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเรากดไปก่อนเนี่ยเราจะไม่มีท่าในการหลบเขานะ ถ้า ulti ทาชินี่ถือว่าเป็นท่าค่อนข้างโกงนะ หลบ damage ด้วยแล้วก็ทำ damage ด้วยนะครับ อันนี้ผมลงมาพอดีนะ ผมว่าผมจะแท็กเลนล่างไปแล้ว จะได้รวยๆฮะ แท็กเสร็จแล้วเราถ้าไม่มีทำเราก็กลับไปฟาร์มป่าแล้วนะ นะตีขี้ป่าไปนะ ก็มีตัวของอาญาในการช่วยฟาร์มนะ แต่ขวาก็จะทำให้เราถึกขึ้นนะ แต่เราอาจจะฟาร์มช้าหน่อยนะ ให้เราเริ่มมีของอีกสักนิดหนึ่งเราผมว่าก็น่าฟาร์มเร็วอยู่นะ อันนี้ wave กลางเหมือนไม่มีคนรับนะ นี่ผมมาต้องไปรับเองนะ โอ้เขาไปเขาไปปิดบนเยอะนะเนี่ย นี่เพื่อนอาจจะโดนนะเรียบร้อยนะซาต้าตายนะ โอ้เอมิลี่จะโดนปิดด้วยนะ นี่ผมต้องเคลียร์ wave ก่อน เพื่อนยังไงเพื่อนเรามาแล้วโอ้โหเพื่อนโดนยกนะโอ้ยังไม่ดีแล้วทีสองไหมตีบอตีไหม ขัดด้านเดียวครับ skill หนึ่งไปครับครบสี่ stack แล้วครับ skill สองครับกด skill หนึ่งชาร์จยังไงเพื่อนตุ้มโอ้โหอย่างแรงฮะโดนเข้าไปสามตัวนะ ulti สับทีฮะเรียบร้อยอะอ้อยตายอะยังไงโรลอนยังไงชาร์จไปฮะโรลอนไม่น่ารอดนะเนี่ยเพื่อนโอเมนโอเมนสู้ผมไม่ได้นะผมเป็นขวานนะ ยังไงผมค่อนข้างถึงนะโอ้โห skill หนึ่งไม่โดนนะโอ้โหแต่เขา flicker ด้วย ถ้าเขาไม่หนีนี่ผมแน่ฆ่าเขาได้นะ เวลาเราฆ่าเขาได้เยอะนะเราก็ควรที่จะมาเวทป่าเขานะเพื่อทำให้เงินเราฉีกยิ่งขึ้นนะเนี่ยผมเน้นไปที่การเวทเขานะครับ ป่าเขาจะไม่มีตัวอะไรฟาร์มนะแล้วก็ป่า patch นี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะว่าห้าทีแรกเนี่ยถ้าเขาแท็กเลนเนี่ยเขาจะได้เงินค่อนข้างน้อยนะ เพราะฉะนั้นจะเป็นการบังคับให้เขาฟาร์มป่าซึ่งถ้าเกิดว่าเขาไม่มี creep ป่าอีกเนี่ยก็คือโหเขายิ่งจนหนักเลยนะทีนี้ ผมว่าเก็บไปที่ dark นะแล้วก็เน้นไปที่ object เหมือนเดิมนะ นี่ผมจะไปเอามังกรเล็กนะเพื่อเป็นการเร่งเงินให้ทีมนะ โอ้ยโหมันมีตัวตีอยู่นะโอ้โหสไลด์อยู่แล้วละ แต่ผมว่าจะฆ่าเขาได้เขายิงอยู่ในพุ่มนะ เอามังกรเล็กก่อนเพื่อนเอามังกรเล็กก่อน ตีไปครับตีไปครับโอ้ยโอ้โหมันโทนโดนนะผมไปฆ่าโทนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหไม่ต้องนะ ซาต้าก็บินชุดเดียวหายนะแต่แรกผมว่าผมจะพุ่งไป ulti ฆ่าโทนนะถ้าเกิดว่าเขายังเลือดเหลืออีกนิดหน่อยนะ ซาต้านี่คือบินแรงมาก เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเจอซาต้าแล้วแบบเป็น carry ตัวบางยืนอยู่คนเดียวนี่คือไม่รอดนะ โดนบินทีเดียวร่วงเลยนะ แล้วก็มาเก็บ buff ต่อฮะ เนี่ยสไลด์มาฟาร์มตัวเล็กนะ ป่าเราต้องให้ความสำคัญกับ creep ป่าเรานะ เพราะว่ายังไม่ถึงช่วงห้าทีนะเราแท็กไปเราก็จนอยู่ดี คือถ้าเกิดว่าไม่ใช่จังหวะแบบว่าที่เราแบบเดินผ่านเลนนั้นแล้วมี creep พอดีอะเราก็แทบไม่ต้องเคลียร์นะเพราะไม่งั้นมันจะเสียเวลาเกินไปอะ เราฟาร์มแบบนี้เอาจะน่าจะรวยกว่านะ แล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะสำหรับช่วงที่ไม่มี object ขึ้นครับ โอ้โหเหมือนเพื่อนนะบนตายนะ โดนปิดเยอะนะ นี่ก็อย่างว่านะ carry ก็จะยืนยากนะอาญายืนกับเราแบบนี้ แต่เราจะเล่นง่ายมากนะเราสู้เขาได้ตลอดนะเพราะเรามีสองคนนะ นี่ผมจะมาเวท buff เขาน่าจะไม่มีนะ ก็เป็นตีตัวเล็กไปก่อนนะโอ้ยโหเพื่อนโดนจับในป้อมนะเนี่ย โอ้โหไม่รอดนะคือถ้าผมไปช่วยเขายังไงก็เขาก็ไม่น่ารอดนะเขาโดนป้อมยิงอยู่ดีนะ ตีไหมฮะสองแตกเรียบร้อยอะครบเฮ้ยยังไม่ครบอะโอ้โหขาด้านเดียวอะขาด้านเดียวยังไงยังไงโอเมนเรียบร้อยครบแล้วใส่ไปครับตีอะเรียบร้อยอะตายอะ นี่เหมือนโรลอนเขาจะมานะแต่ไม่เป็นไรอะผมเอาป้อมเขาก่อนนะเพราะด้านบนเราโดนไปสองป้อมมานะ แล้วรีบเอาป้อมนี้ก่อนนะ โอ้โหไม่แตกด้วยโอ้โห อันนี้เริ่มหยาบแล้วนะ ไม่เป็นไรอะอันนี้ผมยังไม่ได้เข้าไฟตรงๆกับเขาเลยนะ โอ้เขามาเอากลางเยอะเนี่ยแบบแบบนี้น่าจะเล่นยากหน่อยนะ นี่ผมก็สู้เขาไปเลยนะวันเดอร์ยังไงอะโอ้โหได้แตกเดียวสองแตกแล้วสามแตกขาแตกเดียวครับยังไงครับแตกสุดท้ายโอเคได้แล้วตีไปหนึ่งทีสองทีแล้วก็ชาร์จใส่โทนนะแล้วโฟกัสไปที่โทนนะตีไปเนี่ยผมออกเป็นขวานนะแต่ผมก็ปาดอย่างแรงเลยนะ เรียกว่านะขวานก็แรงเหมือนกันนะแต่ช่วยทำให้เราถึกขึ้นนะ เราก็กลับมาเคลียร์ wave กลางนะไม่มีคนรับเราก็รับเองอะนี่ก็หลังห้าทีนะเราก็ต้องควรจะ stack บ่อยๆเหมือน patch เก่านะจะทำให้เรารวยขึ้นนะ อันนี้ผมเลือกที่มาเวทบูเขานะในการตัดเงินฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ ตีไหมโอ้ยโหวันเดอร์โอ้โหวันเดอร์ไร้จัดไร้จริงโอ้โหดึงออกคนนี้แปะโอ้ยโอ้โหตกใจยันติลาวิวเมื่อกี้มีตกใจนิดนึงนะเดินโยกไว้ อันติเพื่อนเรานะ ลืมอะลาวิวฝั่งเรานี่หว่า อะไรวันเดอร์อะไร จะมาแย่งมังกรใหญ่เหรอเพื่อนเนี่ยต่อไหมฮะ เล่นสบายนะได้กับมังกรนะได้กับ objective บ่อยๆนะ ตีไปครับโอเคได้มังกรแล้วเขาไม่กล้ามาแย่งนะมาแย่งเขาก็เจ็บอะอะไรวันเดอร์เอาอีกแล้วเหรอวันเดอร์ครึ่งหลอดแล้วนะอะไรโทนอะไรยังไงเพื่อนยังไงสับไปดิจะเป็นไก่ดิเอ้ยไม่เป็นไก่ว่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรฮะ เราก็กลับมาฟาร์มก่อนนะเลสเราขึ้นแล้วนะ แต่ขวานผมเพิ่งยี่สิบสองเลยนะ ยังไม่ครบเลยนะฟาร์มเหมือนนะ เฮ้ยเหมือนเพื่อนเขาบวกกันนะนี่ต้องมาช่วยเพื่อนนะ โอ้โหเพื่อนเขาบินแล้วนะมันไม่ได้นะแล้วเราเขามีท่าในการพุ่งออกตีซาต้านะ เฮ้ยอะไรอะไร <laughs> มีเลี้ยวมานะโอ้โหเหมือนจะตีนะเอ้ยยังไงเอ้ยตีจริงว่ะเฮ้ยยังไงสไลด์ออกอืมโหเจ็บครึ่งหลอดนะเฮ้ยอ้อยไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเพื่อนสับเข้าให้เลยนะ สไลด์ไปนะชาร์จท่าหนึ่งเพื่อหลบอติโรเลออนนะจะไม่โดนซีซีนะ โอ้โหเดอร์เขาอันตีนะโอ้โหดึงเขาเข้าป้อมด้วยโอ้โหแย่แล้วเดี๋ยวผมต้องถอยกันนะ ตีสวนไหมเพื่อเอาเลือดคืนนะ เราก็มาเก็บ stack กับตัวของ Dark Slayer นะจะเป็นการ regen เลือดให้เราอีกทีนะ ข้อดีของทาชิก็คือแบบว่าถ้ามี object อยู่เราก็ไม่ต้องกลับบ้านนะ เก็บไปตีสองด้านนะแล้วก็สไลด์ไป ในดาร์กนะเก็บ objective ชิวๆนะเพราะเขามาแย่งเรายากเลยนะ อะไรวันเดอร์อะไร เนี่ยบิวนี้นี่ค่อนข้างถึกเลยนะ มันจะช่วยให้เรามีเวลาในการเก็บ stack ได้นานขึ้นนะอาจจะไม่เล่นง่ายกว่าเดิมนะสำหรับบิวนี้อันนี้ Dark Slayer กับมังกรแปดนาทีก็เกิดแล้วนะ นี่เดี๋ยวผมจะไปเอาตัวของมังกรนะเพราะ Dark เขาไม่น่าตีนะผมจะไปแย่งมังกรเขานะอ่ะเขาตีอยู่แล้วเก็บแล้วดาวสุดท้ายอะคณะเดียวยังไงเพื่อนเฮ้ยโอ้โหเมนจับเลยเมนจับทาชิเลยเพื่อน ช้าไปนะยังไงโทนโอ้โหโทนสไลด์ออกฮะ อันนี้เราก็มาไม่ทันตัวของมังกรใหญ่นะโอเมนเขาเล่นจับไว้ก่อนนะ <laughs> ไม่ให้ไปนะไม่ให้ไปจับไว้ก่อนเลย เรียบร้อยนะไปไม่ทัน แต่แรกว่าจะมาแย่งท่านหน่อย แล้วก็มี Dark ให้เก็บอยู่นะ เดี๋ยวมอกกดดันเขาก่อน เคลียร์เลนเขาโอเคเขาฟาร์มเลนไปแล้ว อ้อยน่าอยู่ตัวเดียวนะอ้อยโอ้โหเลนเพิ่งเกิดได้มานี่ผมเอาเลนเขาต่อได้นะ เอาเลนเขาด้วย เฮ้ยโทนแย่งเลนเราไปแล้วนะเฮ้ยโทนเลนผมโอ้โหเรียบร้อยฮะโดนแย่งเลนแล้วไอ้โทนในเวรเลยนี่ไงไซส์ตีอะก็มาดิโทนเอาเลนไปเหรอเอาเลนไปใช่ไหมเอาเลนไปสับเข้าให้นี่ร้อยกันเป็นไก่ดิช้าไปทีโอ้โหล่วงฮะ นี่นะเขาหาขโมยเลนผมนะ โอ้ยโอ้ยเขาจ่ายตีเยอะมากเลยโอ้โอ้โอ้โหตาย ไม่ไหวนะอันนี้ผมคิวโทนกันนะแค้นแค้นจัดนะแค้นจริง โอ้โหมาเอาเลนไปเฉยเลยอุ้ยลาวิวสวยสวยเพื่อน ไม่น่ารอดนะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยตายหมดเลย นี่ผมโยนเองอะ เวลาเราเกิดกันเนี่ยเราก็รีบมาฟาร์มตัวของ red buff นะ เป็นการเร่งตังค์ให้เรานะ เพราะว่าเราเราตีตัวของ buff เนี่ยได้ตังค์ค่อนข้างเยอะนะ เก็บ red เสร็จแล้วเราก็มาตีตัวของ blue buff ต่อนะ ยังเก็บ buff ในป่าตัวเองให้หมดนะแล้วค่อยเริ่มเดินเกมต่อนะ จะเป็นการทำให้เราไม่เสีย timing มากเกินไปนะ เฮ้ยโอเมนมาแล้วอะไรเนี่ยอะไรโอเมนอะไรอะไรจะเอาหรือเปล่ายังไง ไปดิถอยหมดนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันเขามาแล้วเนี่ยไม่เป็นไรอะ ผมไม่กลัวนะผมมีอาญาอยู่บนหัวนะเราก็ฟาร์มป่าโอ้ยเลสเขาเกิดแล้ว รอบที่ผมยังได้นะเลสมาดิตีเลยแล้วกันเอาเลสกันนะ เก็บปะโอ้ยโอ้โหโทนโอ้โหมีมายิงนะฮะแต่เลสของผมนะผมได้นะคราวนี้ไม่ได้โทนนายได้แค่รอบเดียว ขาดเดียวนะขาดเดียวสุดท้าย skill หนึ่งไปฮะเรียบร้อยอะตีไปฮะผมต้องรีบชาร์จนะโทนจะยิงผมนะ อยู่สองเข้าไปฮะเราต้องเล็งโทนก่อนนะเพราะโทนเป็นตัว damage หลักทีมเขานะตีแล้วเรียบร้อยอะโทนตายโอ้โหอ้อยมาโอ้โหอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ต้องถอยนะผมไม่มีเลือดด้วยนะโอ้โหตายอะ อันนี้ผมห้าวเกินนะโอ้เขามาปิดกันทั้งทีมเลยนะ ถ้าเจอทาชิเจอแบบนี้คงไม่ไหวนะ เหมือนที่ฝั่งเขาจะคุมโซนแถวมังกรใหญ่นะ เราต้องรีบเก็บ buff ก่อนนะตอนนี้เขาจะมาแย่งเรานะเราไม่มีอุ้ยมีวันเดอร์มาดึงด้วยหลายนะเราอะหลายเกินไปหรือเปล่าโอ้ยโอ้โหเยอะอันนี้ก็เยอะเกินไปหรือเปล่าโอ้โหอติติดนะสวยจัดโอ้โหต้องถอยนะถอยเลย โอ้โหติดติดทาจัดเลยแต่อ้อยเขาก็โหนไปก่อนนะไปไหนไม่รู้โอ้โหเพื่อนโดนเพื่อนโดน โอ้ยังไงโอ้โหขัดโอ้โหเอา ulti อะเล่นไม่ได้นะผมจะตายแล้ว นี่ผมพลาดนะผมไปใช้ ulti พลาดนะช้าไปฮะต้มเรียบร้อยอะโอ้โหค่อนข้างเจ็บนะเจ็บจัดนะ ยังไงยังไง โทนยังไงอะไรโรยอนเอาโทรก่อนนะเล็งโทรก่อนนะ skill หนึ่งไว้ ตีไปเรียบร้อยตายอะ ulti ผมจะมีนะถ้าผมมี ulti ก็เล่นได้นะ อุ้ยเหมือนเขาจะดันกลางนะต้องรีบกลับไปอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ดันแล้วนะไม่ตายแล้วเราก็สู้ดิเราก็สวนดิผมรู้ว่าเขาจะดันป้อมกลางต่อนะโอ้โหโอเมนจับโอ้โหจบแล้วโอเมนจับอีกแล้วโอ้โหจับแล้วหนีนะโอ้โหเกินไปกินแล้วหนีนี่หว่า อะไรครับเนี่ยอ้อยอ้อยยังไงอ้อยจะวัดเหรอจะวัดเวลาเพื่อนสองแตกสามแตกขาด้านเดียวครับจะเอาด้านท้ายเอาท้ายก่อนเรียบร้อยครบแล้วตีไป skill สองชาร์จท่าหนึ่งไปลาก่อนเพื่อนเรียบร้อยอะอ้อยหายอะ skill ulti อะเรียบร้อยแล้วมันก็ตายอะโอ้โห อย่างแรงอะแรงด้วยถึกด้วยนะสำหรับ build นี้ ถือ build build ที่ค่อนข้างสมดุลเลยนะ เราก็มี damage ที่จะพอจะฆ่าเขาอยู่นะ แต่ผมขึ้นเป็นดาบแดงนะอีกชิ้นหนึ่งอะเพื่อเรามี damage ในตัวแรงๆอะ เฮ้ยโอเมนดักโอ้โหโอเมนดักโอ้โหดักหลายตัวยังไงอะเขาแตกอะตีมาตีมาชาร์จดาบหนึ่งทีอะอืมโอ้โหไม่โดน เราก็กลับมาเคลียร์ wave กลางนะ เหมือนโทนเขาเกิดแล้วนะ ผมมาเก็บตัวของ objective ก่อนนะหรือเป็นการเพิ่มเลือดในตัวเราไว้นะ ตีนะ โหโอเมนอะไรโอเมนจะมาแย่งจะมาแย่งเหรอเพื่อนโอ้โหโดนป่าดิเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ ปาดแรงอะ ยูสองอะเรียบร้อยครบแตกแล้วตีเก็บแตกไปแล้วนะหนึ่งสองสามแล้วก็ชาร์จใส่โอเมนนะอืมโอ้โหโอเมนจะตายโอเมนกด skill สองวิ่งหนีเลย เฮ้ยเฮ้ยอ้อยอ้อยเกินไปเปล่าเกินไปหรือเปล่าเพื่อนยังไงชาร์จเลยฮะต้มโอ้โหอ้อยตายโอ้โห แรงจัดฮะบิวนี้ ชาร์จแรงเหมือนเดิมนะบิวนี้ ก็อย่างว่าเราออกไปตัวของดาบแดงนะถ้าเกิดว่าเลือดเขาต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ยเอฟเฟกต์ดาบแดงก็จะติดนะก็คือโดนทีก็โคตรแรงแล้วบิวนี้ก็ทำให้เราตายยากเลยนะ อะไรโอเมนอะไร ยังไงเพื่อน เดี๋ยวเขาจับผมอีกอ่ะเขาจับผมได้หรอนะไม่รู้เป็นไร เฮ้ยซาตาจะไปแล้วเหรอใจเย็นเพื่อนใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหต้องไปรับเพื่อนนะ ตีป้อมไปก่อนละ น้องเก็บบาแดกเขานะ ผมเป็นอะไรอะไรยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนเป็นไก่ไปดิจะเป็นไก่ไปดิเรียบร้อยตายฮะ ตีป้อมแล้วโอเคเราได้บาแดกแล้วเราคุ้มแล้วนะเราต้องถอยนะตอนนี้ คลิปบนเข้านะเราอาจจะต้องกลับไปการบนก่อนนะแบบนี้ เฮ้ยอ้อยอะไรเนี่ยเฮ้ยเลสผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเลยเอาไปเลยครับผมไม่เอาแล้วครับเลสคุณก็ได้ ไม่ไหวนะเลือดไม่มีไม่เลือดมากกว่านี้ผมก็ว่าจะเล่นนั่นหน่อย เก็บ buff ไปก่อนนะคลิป wave บนเดี๋ยวเพื่อนไปเคลียร์ก็ได้ เราก็มาฟาร์มป่าจะได้ไม่เสีย timing เรานะ เหมือนอ้อยเขาดันล่างมายาวนะ เราก็เก็บ red ไปก่อนนะเก็บ red แล้วเราค่อยเล่นนะเราต้องเก็บ buff ก่อน เคลียร์ได้เลยแหละ เรารับ wave ล่างก่อนนะเมื่อกี้อ้อยเขาเคลียร์อ้อยโอ้โหมีมาเวทป่าเลยนะโอ้โหอ้อย หลายมา เมื่อกี้เขาเคลียร์ล่างเพราะเขาจะเซตตัวของก็อตสเลเยอร์นะ เราก็รีบเคลียร์ล่างแล้วก็รีบตามไปฮะก่อนนี้ก็อตสเลเยอร์จะตายนะ เพื่อนไปดูก๊อตเร็วเพื่อน เขาตีอยู่ปะเนี่ยอ้อยเขาโหดเล่นอยู่เลยนะน่าจะยังไม่ตีปะ อ๋อเขายังไม่ตีนะเมื่อกี้ผมเห็นโทนด้วย มันเดินยังอยู่กลางอยู่ฮะ นี่เรามาเซตกลางก่อนได้นะถ้าเขายังไม่ตีนะเพราะก็อตสเลเยอร์ patch เนี้ยเลือดค่อนข้างเยอะมากเลยนะถ้าเขาตีเนี่ยต้องใช้เวลาค่อนข้างนานอะ เราก็กะเวลาดีๆนะ โอเคฮะตอนนี้โซนพุ่มก็อตสเลเยอร์เป็นของเรานะเราก็เปิดได้เลยนะ ถ้าเราเล่นตัวของทาชิเนี่ยเราก็เปิดไปเลยไม่ต้องกลัวนะเพราะถ้าเขามาเราก็ชาร์จกดเขาไว้เหมือนเดิมนะ โอเคอ้อยอยู่ล่างฮะแบบนี้น่าจะง่ายฮะถ้ามาคือมีสี่คนเฮ้ยเหมือนอ้อยเขาเดินมาปะเนี่ย ของวันเดอร์ยังอยู่กลางอยู่แล้วอ๋อเพื่อนดูอยู่นี่นะ ตีไหมผมเอาก็อตสเลเยอร์ก่อนนะก็อตสเลเยอร์ตายฮะต้องเลือกให้ดีนะโอเคได้ก็อตสเลเยอร์ยังไงฮะสับโทนมาหนึ่งทีเรียบร้อยอะเล็งตัว damage เขาว่าโอ้ทำให้ตายคู่นะ ผมเสียเลือดเยอะไปนะเฮ้ยอ้อยอ้อยอ้อยโอ้โหอ้อยติดผมโอ้โหเรียบร้อย นี่ผมไม่มี skill เหลือนะผมชาร์จแล้ว damage แล้วแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีนะ อ้อยนี่ ulti โคตรแรงเลย เราเกิดนะเราก็รีบไปช่วยเพื่อนเลยนะก็อตสเลเยอร์ยังไม่ตายนะ คิดเพื่อนผมรอให้นะก็อตสเลเยอร์ยังอยู่นะ นี่เราก็ยังมีหวังนะผมใช้กรอบเกิดไปแล้วผมขายทิ้งนะ เล่นเป็นโอนิอาร์มนะ จะเน้นเป็นแรงๆแล้วคราวนี้ การที่เราออกโอนิอาร์มมาเนี่ยเวลาเราใช้ skill เนี่ยเราก็จะตีแรงขึ้นนะ เราก็ไล่ไปแล้วตีสับไปแล้วเรียบร้อยแล้วล่วงละสไลด์ไปแล้วโอ้โหเขาแข็งนะชาร์จดาบรอไว้โอ้โหโดนโทนะแต่แต่ไม่โดนเลยแล้วนะแล้วเขาเดินโจ้ออกมานะ ปล่อยไปแล้วอันนี้เพื่อนน่าจะฆ่าได้นะเราไม่ต้องไปนะเสียเวลา เรารีบเคลียร์กลางแล้วก็ end เลยดีกว่า คือถ้าเกิดเราได้ก็อตสเลเยอร์ตัวนี้นะครับถ้าเราเอาสามารถเอาเข้าบ้านเขาได้เราก็สามารถตีบ้านแล้วก็ end ได้เลยนะ อะไรเจ้าเหรอเจ้าโทนไซหน้าอย่างนี้มานี้ก็ไม่รอดนะตีนะตีปกติไปเรียบร้อยอะยังไม่ทันกด skill นะ โอเคปล่อยเขาไปอ่ะเราก็จบได้เลยนะโอเคนะจบแล้วสำหรับคลิปนี้ อ่ะครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปทาชิ jungle นะโดยการเล่นเป็น build ผสม tank แทน damage ล้วนนะ สำหรับความคิดผมนะก็ถือว่าเป็น build ที่ค่อนข้างดีนะค่อนข้างสมดุลมากแล้วก็เล่นง่ายด้วยนะเพราะว่าเราถึกด้วยแล้วก็มี damage ในตัวด้วยแล้ว ผมก็คิดว่า build นี้น่าใช้จริงน่าดีกว่าตัวของ damage ล้วนนะเพราะมันจะทำให้เราแบบไม่โดนแบบ burst บางจังหวะตายด้วยนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับขอบคุณครับ